สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการใช้ InShot ค่ะ InShot สามารถลบลายน้ำได้นะคะ ฟรีค่ะ ไม่เสียตังค์เนาะ ตอนนี้ก็ มาชมกันนะคะว่าการที่เราลบลายน้ำใน InShot เราทำยังไงค่ะ เข้าไปที่ InShot นะคะ แล้วเราก็กดวิดีโอค่ะ ตรงนี้นะคะ ตามมานะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็โหลดได้นะคะ กดตรงบวกค่ะ ตามลูกศรมาค่ะ แล้วเราไปหาคลิปนะคะ คลิปที่เราจะ ทำค่ะ เราติ๊กแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ตามลูกศรมาค่ะ เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราจะเห็น InShot ด้านขวามือค่ะ ภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ ตามลูกศรมานะคะ เราต้องกดตรงนี้ค่ะ กดนะคะ กดเสร็จแล้วเราก็จะเห็น ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ลบลายน้ำและโฆษณานะคะ InShot Pro หมายถึงเราจะซื้อ InShot ค่ะ แต่ลบฟรีตรงนี้นะคะ เราจะแค่ดูโฆษณาเขา แล้วเราก็ได้คลิปที่ไม่มีลายน้ำนะคะ กดตรงนี้นะคะ เราชอบของฟรีค่ะ กดนะคะ แล้วเราก็ดูโฆษณานะคะ ดูไปเรื่อยๆ พอเห็นลูก เห็นการระบาดด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็กดออกเลยค่ะ บางทีก็จะมีวินาทีให้เราดูนะคะว่ากี่นาทีถึงจะมีการระบาดให้เราค่ะ การระบาดนี้มันอาจจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา เราต้องสังเกตดูนะคะ กดตรงนี้ค่ะ กดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ โฆษณา แล้วแต่เขาจะลงให้แล้วนะคะ สั้นยาวแล้วแต่ค่ะ แล้วบันทึกนะคะ บันทึกก็จะมีโฆษณาด้วยค่ะ กดบันทึกนะคะ โฆษณาขึ้นมาค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นการระบาดด้านขวามือนะคะ ตามลูกศรมาค่ะ แค่กดนะคะ กดทิ้งค่ะ กดตามนี้นะคะ แค่นี้ก็อัปโหลดคลิปได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูคลิปในแกลเลอรี่เราเลยนะคะ กดออกค่ะ เราไปดูคลิปในแกลเลอรี่นะคะ เราเข้ามาตรง InShot นะคะ ตรงนี้ค่ะ ในแกลเลอรี่อัลบั้มส่วนตัวของเรานะคะ เรากด InShot ตรงนี้ค่ะ ตามลูกศรมานะคะ นี่ค่ะ คลิปเรากดขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ คลิปที่เรา ได้มานะคะ เราไม่มีลายน้ำเลยค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ วิธีการลบลายน้ำที่ไม่เสียตังค์ไม่มีลายน้ำให้กวนใจนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ